Alpha Volantis Horizon สามร้อย ABS รถที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆในช่วงปลายปีที่ผ่านมางาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆ คุณผู้ชมรับชมกันครับ เราต้องบอกก่อนครับว่าแบรนด์ Alpha Volantis เป็นแบรนด์สกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติไทย เขาโกอินเตอร์มาแล้วในงานระดับโลกที่ EICMA ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ด้วยการนำเจ้า Alpha Volantis Horizon สามร้อย เวอร์ชันแรกนะครับ ไปเปิดตัวต่อสาธารณชนโลกครับ ที่มิลานมาครับผม และวันนี้เรามีโอกาสรีวิวกับเวอร์ชันต่อมาของมันก็คือตัว Horizon สามร้อย ABS ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ครับผมเอาเป็นว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อม ๆ กันเลย Alpha Volantis Horizon สามร้อย ABS เป็นรถแนวพรีเมียมสกูตเตอร์ไฟกลม โดยมันจะมากับไฟ Full แอล อี ดี ด้านหน้าเป็นไฟกลมมาพร้อมกับ rain cap ที่จะช่วยกันการกระจายแสง แล้วก็ตัวชุดไฟ ดี อาร์ แอล ครับ จะเป็นรูปตัว V อยู่ตรงกลางชิ้นพลาสติกบังลมหน้า โดยจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนไฟท้ายจะเป็นรูปทรงแบบ V-shape เช่นเดียวกัน สำหรับรถรุ่นใหม่นี้ครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่เพิ่มระบบ ABS เข้ามาเพียงเท่านั้นนะ เพราะว่ายังมีการเติมชิ้นส่วน Aero Part เพิ่มขึ้นมา นอกจากจะได้เรื่องของความสปอร์ตแล้วยังได้เรื่องของ Aerodynamic อีกด้วย ได้แก่ Front Winglet ที่จะเพิ่มแรงกดทางด้านหน้า Underguard Winglet ช่วยลดแรงหมุนวนใต้ท้องรถ สปอยเลอร์หลังในแบบของรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์ ครอบด้านข้าง Wide Body ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ชุดบอดี้ด้านท้ายของเขาจะมีช่อง Air Intake เอาไว้สำหรับระบายความร้อนเครื่องครับ จึงทำให้ไม่มีความร้อนสะสมใน U-Box Heat Ventilation Outlet เป็นช่องที่เอาไว้ระบายความร้อนเครื่องเพิ่มเติม รวมไปถึงลายกราฟิกใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูดุดันยิ่งขึ้น ชุดมาตรวัดเป็นจอ Full Digital แอล ซี ดี ทรงกลม แสดงผลในเรื่องของตัวเลขบอกความเร็ว รอบเครื่อง Odo แล้วก็ทริป เกจ์น้ำมันรวมถึงระดับความร้อน ชุดกุญแจให้มาเป็นแบบ Flip Key ดีไซน์สวยงามแบบรถหรู ช่องเก็บของทางด้านซ้ายเป็นช่องเปิด ใหญ่พอที่จะวางกุญแจอะไรพวกนี้เข้าไปได้ครับ และไฮไลท์เลยก็คือเขามาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี เอ ให้ถึง สอง ช่องด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีตะขอแขวนของให้สำหรับสายพ่อบ้านแม่บ้าน ลิ้นชักล่างขนาดใหญ่ เปิดออกมาครับจะพบกับการแบ่งฝั่งเก็บของเป็น สอง ฝั่ง และลิ้นชักนี้สามารถบิดล็อกได้ ตัวเบาะครับจะมีความแตกต่างจากพรีเมียมสกูตเตอร์หลายคันนะ เพราะว่าเขาจะ separate แยกเบาะผู้ขี่กับตำแหน่งของผู้ซ้อนออกจากกัน เมื่อเปิดเบาะขึ้นมาครับ เราจะพบกับช่อง U-Box ที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง เพียงพอที่จะสามารถวางหมวก Half Face เข้าไปได้ และข้างๆกันเลยก็จะพบกับถังน้ำมันความจุ เก้า ลิตร Alpha Volantis เคลมว่าวิ่งได้ สามสิบ กิโลลิตร ดังนั้นครับถังหนึ่งเนี่ยจะวิ่งได้ทะลุช่วงประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชุดล้ออลลอยเป็นลาย สิบ ก้านขอบ สิบสอง นิ้ว ยางหน้าสวมไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทางด้านหลัง หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อมาผมจะพูดถึงในส่วนของท่านั่งกันต่อนะครับ รถ Horizon สามร้อย ABS คันนี้เขามีความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรครับ คือตัวเลขเนี่ยมันก็พอๆกับรถสกูตเตอร์ทั่วๆไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตัวปลายเบาะของเขาตรงนี้ครับ มันค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย ดังนั้นนะครับ ตัวผมเองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยยังรู้สึกว่าต้องถ่างขาออกอยู่พอประมาณนะครับ ถ้าเกิดใครที่ส่วนสูงสรีระประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงมาเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องมีเขย่งช่วงปลายเท้านะครับ คือเรียกว่า ลงได้ไม่เต็มเท้านักอ่ะต้องบอกเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาเราขยับขึ้นมาดูในส่วนของช่วง แผงคอช่วงแฮนด์นะครับผม ช่วงแฮนด์เนี่ยก็ต้องถือว่าตัวแฮนด์ของเขาครับ องศาแล้วก็ความกว้างยาวเนี่ยถือว่าพอๆกับรถสกูตเตอร์ยุโรปทั่วๆไปนะครับ คือไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไป แต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยเวลาผมขี่บนท้องถนนนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าช่วงระยะแฮนด์กับระยะกระจกเนี่ยมันจะติดในส่วนของตัวระนาบกระจกรถยนต์เก๋งแล้วก็พวกกระจกรถยกสูงสักหน่อยครับ ดังนั้นก็ไม่ยากฮะคุณอาจจะต้องเอี้ยวตัวหลบสักนิดหนึ่งนะครับในการโยกมุดหลบช่องจราจร เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยครับเราต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักของเขาอ่ะอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งตัวเลขตรงเนี้ยถือว่าไม่มากนะครับเมื่อเทียบกับรถแบรนด์อื่นๆในพิกัดช่วงพอๆกันคือประมาณ สามร้อย ซีซีเนี่ยพวกแบรนด์ยุโรปครับจะสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมเลย คันนี้ครับถือว่าเบากว่าแบบเห็นได้ชัด แล้วก็จุดเด่นเลยคือช่วงหัวของเขาอะครับคือมันเบามากเลยนะครับทำให้เราแบบโยกหลบอะไรต่างๆพลิกรถอะไรพวกนี้ครับทำได้ง่ายคล่องแคล่วเพราะว่าน้ำหนักโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยครับมันจะหนักท้ายทิ้งท้ายนะดังนั้นเวลาแบบเข็นรถหรืออะไรพวกนี้ครับขึ้นขาคู่อะไรประมาณเนี้ยผมยังแอบรู้สึกว่ามันจะหนักช่วงท้ายไปสักหน่อยแล้วก็ถ้าเราสังเกตช่วงท้ายของเขานะครับคือช่วงท้ายของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูแบบใหญ่โตมากแต่ค่อนข้างที่จะเพรียวนะครับ เพรียวแล้วก็ยาว แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับการลัดเลาะช่องจราจรเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เทอะทะมากนะครับทำให้เวลาเราเลี้ยวแบบตัดช่องเลนจราจรเนี่ยครับคือมันอาจจะให้ฟีลคล้ายๆกับพวกรถ เอ ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เลยคือตัดลัดเลาะไม่ลำบาก ต่อกันที่ตำแหน่ง floorboard ครับด้วยความที่เป็นรถแนวนี้เนาะดังนั้นการวางเท้าครับมันจะเป็นการวางแบบ fix ตำแหน่งเลยก็คือต้องนั่งชันเข่าในลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่สามารถเลื่อนขยับเหยียดไปทางด้านหน้าได้แล้วครับอาจจะขยับมาทางด้านท้ายได้นิดหน่อยนะครับคือผมมี trick นิดนึงเวลาถ้าเกิดใครแบบขี่ยาวๆเดินทางไกลแล้วเมื่อยนะถ้าเกิดขี่คนเดียวครับผมแนะนำว่าคือเราสามารถขยับตัว step ก้นของเราเนี่ยครับให้ถอยหลังมาช่วงบริเวณแถวๆระหว่างเบาะของคนซ้อนเนี่ยครับคือจะทำให้เราผ่อนคลาย relax ช่วงการงอของหัวเข่าได้มากขึ้นนะครับเนี่ยอ่ะก็จะแบบทำให้ relax ขึ้นได้มาอีกหน่อย เดี๋ยวผมมาพูดถึงตำแหน่งของผู้ซ้อนกันต่อครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องพูดถึงตัวนี้ก่อนเลยครับก็คือตำแหน่งพักเท้าของเขานะครับคือเขาซ่อนเรียบไปกับตัว body เลยครับอันนี้ถือว่าดีไซน์มาได้สวยงามมากๆแล้วก็จะมีปุ่มนิดนึงครับคือเราแค่เอาเท้าเนี่ยครับ แตะเข้าไปนะครับสปริงก็จะดีดออกมาแล้วอ่ะแค่นี้ก็สามารถขึ้นไปนั่งนะครับ คร่อมในตำแหน่งของผู้ซ้อนได้ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยเบาะของเขาอะครับคือเน้นความสปอร์ตเนาะตำแหน่งของผู้ซ้อนเนี่ยมันจึงมีขนาดที่เรียกว่ากระทัดรัดครับแต่อย่างไรก็ดีจากที่ผมนั่งตอนนี้ผมก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะคือผมยังรู้สึกว่าผมนั่งได้แบบเรียกว่าเกือบๆเต็มก้นแล้วกันแล้วก็ความหนาของตัวโฟมอ่ะอันนี้คือผมประทับใจมากๆตั้งแต่ตำแหน่งของ ผู้ขี่แล้วนะครับคือโฟมของเขาอ่ะคือหนานุ่มมากๆเลย แล้วพอมาเป็นตำแหน่งของผู้ซ้อนอ่ะเห็นบางๆแบบเนี้ยแต่ผมยังรู้สึกว่า เออนั่งแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบแข็งอะไรขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆผมว่ายังนั่งได้แบบโอเคอยู่นะผมนั่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราเมื่อยมากจนเกินไปครับผมและต่อมาเลยก็คือเรื่องของตำแหน่งมือจับกันตกของเขาตรงนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าด้วยความที่พอเขาออกแบบให้รับกับช่วงท้ายบริเวณเบาะท้ายที่มันปราดเปรียวเพรียวบางครับ ตัวตำแหน่งมือจับกันตกมันเลยโค้งแคบสักหน่อยผมรู้สึกว่าถ้าจับจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยจะกระชับกับมือมากนักนะครับคืออาจจะต้องจับประมาณช่วงตำแหน่งตรงนี้นะฮะเพราะถ้าเกิดจับมาประมาณนี้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแอ่นหน้าอกคือจับไม่ถนัดแล้วอะว่าง่ายๆนะครับก็อาจจะต้องจับตรงช่วงเขี้ยวมันประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดใครครับซ้อนแฟนนะครับคุณก็สามารถที่จะ โอบนะครับช่วงเอวหรือว่าเกาะไหล่เอาได้เลย ขุมกำลังเครื่องยนต์ สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี แบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลัง สิบแปดจุดห้าเก้า เอช พี ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยมันไม่ได้มากครับ โดยรวมผมรู้สึกว่าอัตราเร่งในช่วงตีนต้นนะครับ ไปจนถึงย่านกลางเนี่ยยังถือว่าทำได้ดี ส่วนช่วงความเร็วปลายครับ มันก็จะไหลขึ้นมาแบบเรื่อยๆแล้วนะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้หวือหวามากนัก โดยการทดสอบอัตราเร่งถึง TopSpeed เนี่ยผมได้ค่าสูงสุดบนมาตรวัดนะครับ แถวๆ หนึ่ง ร้อยสามสิบ จี พี เอส จริงได้เท่าไหร่ยังไงก็สามารถกดเข้าไปรับชมคลิปทดสอบกันได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน ระบบกันสะเทือนโช้คหน้าเป็นหัวตั้ง telescopic ด้านหลังโช้คสปริงคู่ปรับ preload ได้ ห้า step ในด้านภาพรวมระบบกันสะเทือนนะครับ ต้องบอกว่าเขา setting ออกมาเนี่ยเรียกว่าสปอร์ตครับ สมกับดีไซน์ของเขาเลยคือมันจะ firm พอสมควรเลยนะครับ ถ้าดูเนี่ยทั้งทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับถือว่า firm จนอาจจะเรียกได้ว่าติดแข็งไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราขี่ผ่านพื้นผิวที่ขรุขระอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีความรู้สึกว่าแข็งแข็งสะเทือนสะเทือนอยู่บ้าง แต่โดยรวมกับการขี่ด้วยความเร็วหรืออะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่า ทำได้กระชับพอสมควรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนครับว่าทางด้านหลังเนี่ยมันสามารถปรับ preload ได้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมต้องบอกก่อนว่าตัว preload เนี่ยมันปรับได้ ห้า step ซึ่งคุณผู้ชมครับ ถ้าได้ใช้รถคันนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องลองปรับ preload ดูนะว่าคุณใช้งานน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มันก็จะพอช่วยขึ้นมาได้อยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ดีเรื่องของการพลิก control รถ ผมถือว่ามันยังทำได้โอเคอยู่นะครับ จากการที่ตัวรถเนี่ยน้ำหนักเบา แล้วก็ทางด้านหน้าครับ ค่อนข้างที่จะพลิกได้คล่องแคล่วและก็ไวพอสมควร แต่ว่าด้านหลังตามที่ผมบอกว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ทิ้งทางด้านท้าย อาจจะรู้สึกว่าช่วงปลายอะครับคือช่วงท้ายรถอะมันอาจจะมีอาการ understeer อยู่บ้าง แต่หน้าไม่มีปัญหาเลยเพราะพลิกได้คล่องแคล่วว่องไว ระบบเบรกจานดิสหน้าเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ สอง pot ด้านหลังจานเบรกขนาด สองร้อย มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ หนึ่ง pot มาพร้อมกับระบบ ABS Dual Channel ซึ่งจะใช้โมดูล ABS จาก Bosch เยอรมนี ในด้านของการใช้งานระบบเบรกนะครับ อย่างที่บอกชื่อรุ่นเนี่ยมีการเพิ่มเติม ABS เข้ามาแล้วครับ ดังนั้นน่ะจากที่ผมได้เคยพูดไปตอนรีวิว Horizon สามร้อย เวอร์ชันแรกนะครับว่ามันเสียดายครับ ตรงที่รถแรงแต่ไม่มี ABS มาให้ ครั้งนี้ให้มาครับ จึงถือว่าเราสามารถเบรกได้เต็มกำลังแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมสเปคเบรกเมื่อเทียบกับความแรงของตัวรถเนี่ย ผมถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็คือมัน balance แล้วล่ะ สามารถเบรกหยุดรถได้โอเคดีอยู่ อย่างไรก็ดีครับ feeling ของตัวแม่ปั๊มบนเนี่ย ผมยังรู้สึกว่ามันอาจจะมีติดแข็งๆอยู่บ้างนะ แต่ยังสามารถที่จะพอแบบบีบไล่น้ำหนักได้อยู่ สรุปแล้วครับ Alpha Volantis Horizon สามร้อย ABS คันนี้ครับ ถือเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์สัญชาติไทยที่เขาไปโกอินเตอร์ถึงระดับโลกมาแล้ว และมีความโดดเด่นในเรื่องของเอกลักษณ์งานดีไซน์ที่เรียกว่าสวยงามจริงๆ นอกจากนั้นยังเท่สปอร์ตครบจบในตัว ด้านสมรรถนะครับก็ต้องถือว่าแรงเหลือเฟือสำหรับการใช้งานในเมืองนะ มีความกระฉับกระเฉงดีพอสมควรครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็ถือว่าคล่องแคล่วพอประมาณเลย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาพรีเมียมสกูตเตอร์ เอาไว้สำหรับเน้นใช้งานในเมืองที่ต้องมีความแรงพอประมาณ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของงานดีไซน์ครับที่สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร Alpha Volantis Horizon สามร้อย ABS คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ Alpha Volantis Horizon สามร้อย ABS ขอราคาค่าตัวครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ เขามี voucher ส่วนลดให้ ห้าพัน บาท ดังนั้นตัวรถจะเหลืออยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แถมยังได้รับในส่วนของฟรีประกันรถหาย หนึ่ง ปี รวมถึงพรบแล้วก็ค่าจดทะเบียน สำหรับสีครับจะมีให้เลือก สอง สีได้แก่สีแดง Plasma Red Candy คันนี้ และอีกสีหนึ่งครับ สีเทา Dark Titanium Silver Metallic ที่จะตัดด้วยสีเขียว สำหรับผู้ที่สนใจครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของ Alpha Volantis สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ